กลายเป็นจุดมุ่งหมายที่เป็นความน่ากลัวของคนจีนจำนวนหนึ่งเนาะคุณ
ครับ
ธนัทคะนับตั้งแต่เคสของหวังซิงที่ถูกหลอก
อืม
มาทำงานที่ประเทศไทยแต่ส่งจับไปที่เมียวดีนะคะช่วงแรกตำรวจไทยก็มีการพูดนะบอกว่าเป็นไปเยี่ยมญาติใช่ไหมแต่เขาบอกว่าเยี่ยมญาติแบบไหนเนี่ยที่แบบถูกโกนหัวแบบหน้าตาก็มีร่องรอยเนาะซึ่งก็ทำให้กรุ๊ปทัวร์จีนเนี่ยต้องบอกว่า
อืม
30-40% เลยนะคะที่ยกเลิกการจองโรงแรมในภาคตะวันออกรวมถึงพัทยาแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อซึ่งก่อนหน้านี้เคยมีการประเมินนะคะว่าถ้าแค่เฉพาะยกเลิกการท่องเที่ยวที่มากรุงเทพภูเก็ตเชียงใหม่นะคะในช่วงตรุษจีนเนี่ยเราอาจจะสูญเสียเงินประมาณ
ครับ
5,000 กว่าล้านเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยการยกเลิกเที่ยวบินมาไทยเนี่ยสูงสุดโดยเฉพาะเที่ยวบินเหมาลำเนี่ยถึง
อืม
155% เลยนะคะแล้วก็ ตอนนี้เนี่ยใน TikTok เสี่ยวหงชูนะคะเสี่ยวหงชูที่คล้ายๆกับ
ครับ
TikTok เนี่ยก็หลายคนก็กังวลแล้วก็เป็นแฮชแท็กที่ขึ้นแฮชแท็กที่ขึ้นมาแรงที่สุดก็คือให้ไทยตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตนะคะ
อืม
ของทางฝั่งพม่านะคะขณะที่ท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารเนี่ยก็ไปขึ้น hot search ในเวยป๋อเหมือนกันนะบอกว่าเนี่ยเพราะว่าเปิดใจว่าก็ถูกหลอกเหมือนกันถูกโทรศัพท์เข้ามาหลอกแต่ไม่ถึงกับยังโอนเงินไปแล้วนะก็ทำให้โอ้ชาวเน็ตจีนนี่ตอนนี้ก็แบบฮือฮากันใหญ่บอกขนาดผู้นำประเทศยังปกป้องไม่ได้นับประสาอะไรกับนักท่องเที่ยวจีนยังจะให้เราไปเที่ยวประเทศคุณอีกเหรออันนี้ก็แบบสุดขั้วไปอย่างไรก็ตามไอ้เคสที่นายแบบนะคะนักแสดงจีน
ครับ
ที่แบบว่าดังหน่อยเนี่ยก็ยังหาตัวไม่เจอนะคะหยางเจ๋อฉีอย่างนี้เป็นต้นนะคะตอนนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ไทยฝั่งแม่สอดก็ได้แต่ขึ้นป้ายละค่ะประกาศเตือนว่าพื้นที่ชายแดนเนี่ยถ้าคุณข้ามไปเนี่ยโอกาสที่จะถูก
อืม
หลอกไปทำงานในประเด็นต่างๆเหล่านี้ของพวกแก๊งสแกมเมอร์นี้ก็ยังมีอยู่นะคะของจีนเองเนี่ยก็มีการเปิดเผยว่านางเอกชื่อดังที่ชื่อเจ้าเหวยเนี่ยนะคะ
ครับ อืมอืม
มีการโยงใยกับขบวนการค้ามนุษย์แล้วก็เธอเนี่ยเพราะว่าอดีตสามีเธอเนี่ยเป็นญาติกับเสือจือเจี้ยงเจ้าของ
อืม
หยาไทยจำได้ไหมคะเมื่อวานนี้เราก็พูดกันหยาไทยเนี่ยเคยได้รับเชิญมาพูดในรัฐสภาไทยสมัยที่เป็นสภานิติบัญญัติด้วยนะคุณธนัทในช่วงสมัยของรัฐบาลพลเอก
ครับผม
ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยกรรมาธิการของ สภานิติบัญญัติเนี่ยต้องการผลักดันเรื่อง Entertainment Complex เนี่ยแหละ ก็มีคนของหยาไทยเนี่ย 2-3 คนมาเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการด้วย
อ๋อ
นะคะนี่ก็โยงใยกันชัดเจนเลยนะคะฉะนั้นเนี่ยจะบอกว่า
อืม
Entertainment Complex เนี่ยจะไม่มีทุนจีนเทาไม่มีเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะตอนนี้ล่าสุดเนี่ยในความเคลื่อนไหวของจีนก็คือว่า
ครับ
กระทรวงความมั่นคงสาธารณะของจีนเนี่ยประกาศเตือนสาธารณชนก็ออกเป็นประกาศตามที่เรียนส่งภาพไปเนี่ยนะคะให้ระมัดระวังหลีกเลี่ยงการตกเป็นเหยื่อการหลอกลวงในการทำงานต่างประเทศนะคะซึ่งเขาบอกว่าแท้จริงก็คือขบวนการฉ้อโกงระหว่างประเทศนั่นเองซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะให้ค่าตอบแทนสูงอาหารที่พักนะคะทีนี้ล่ะค่ะมาดูว่าแล้วไทยทำอะไรได้บ้างถ้าดูความเห็นของผู้เชี่ยวชาญที่
อือฮึ
BBC ไทยเนี่ยเขาไปรวบรวมมานะคะ
อือฮึ
อย่างอาจารย์ลลิตาหานวงศ์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญด้านความสัมพันธ์ไทยพม่าก็บอกว่าการที่เราจะจัดการกับปัญหาอาชญากรรมริมประเทศเราเนี่ยเป็นไปได้แต่ไทยจะกล้าทำหรือเปล่านะคะ
อือฮึ
ซึ่งนี่เป็นคำถามเพราะว่าผลประโยชน์มันเยอะมากเลยนะคะถ้าไปดูความเห็นของคุณริชาร์ดฮอซีซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญมาจากองค์กร International Crisis Group นะคะบอกว่าแม้ว่าปราบปรามได้แต่สแกมเมอร์พร้อมย้ายไปพื้นที่ใหม่เสมอๆซึ่งตอนนี้ล่าสุดเราก็ได้ยินแล้วใช่ไหมคะว่าย้ายไปจนถึงพญาตองซูตนฝั่งที่ติดกับ กาญจนบุรีของบ้านเรานะคะแล้วก็ถึงขั้นว่ามีการเตรียมพร้อมที่จะย้ายไปตะวันออกกลางด้วยนะคะขยายไปอย่าเรียกว่าย้ายแล้วกันเพราะพวกนี้เขาไม่เคยทิ้งที่เก่าของเขาหรอกนะคะส่วนคุณเจสันทาวเวอร์นะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการฝ่าย
อืม
พม่าของสถาบันสันติภาพแห่งสหรัฐอเมริกา USIP ที่คอยออกรายงานเรื่องสแกมเมอร์ออกมาเรื่อยบอกว่าการกำจัดสแกมเมอร์พวกนี้เนี่ยเมืองสแกมเมอร์พวกนี้เนี่ยเป็นไปได้แต่ไม่ควรให้จีนเป็นผู้นำเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยจีนจะไม่ได้เอาจริงเอาจังมากเหมือนที่เราเห็นพวกกองกำลัง
อืม
KNA DKBA ของหม่องชิตตูแล้วก็พันธมิตรเนี่ยออกมาทำท่าขึงขังเนี่ยสุดท้ายก็เป็นแค่เหมือนกับจะทำให้มันเบาลงนิดหนึ่งแต่ไม่ได้จัดการนะคะแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คืออาจารย์ศาสตราจารย์ดร.ปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีจากคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อาจารย์เนี่ยเป็นผู้ทำงานวิจัยเกี่ยวกับทุนคาสิโนสแกมเมอร์ตามแนวชายแดนอาจารย์บอกว่าแม้จะกำจัดได้หรือกำจัดไม่ได้แต่ก็ต้องทำไม่อย่างนั้นเนี่ยประเทศไทยเสียหายแน่ซึ่งอาจารย์เนี่ยเข้าไปดูเลยนะคะว่าสิ่งที่สแกมเมอร์พวกนี้เนี่ยรุ่งเรืองได้เนี่ยมันมีองค์ประกอบ4องค์ประกอบสำคัญก็คือ labor recruitment นะคะการดึงคนเข้ามาทำงานซึ่งส่วนใหญ่ก็ผ่านเครือข่ายค้ามนุษย์นะคะประเด็นที่2คือการซื้อขายข้อมูลผิดกฎหมายในตลาดมืดที่เราบอกว่าข้อมูลรั่วไหลข้อมูลรั่วไหลนี่แหละค่ะทำไมเวลาเขาโทรมาโอ้โหบอกชื่อนามสกุลเราถูกต้องบางทีสัญญาเลขที่แผน
อืม
ที่ดินเนาะก็ชัดเจนเหมือนกันนะคะ
ครับ
แล้วก็ประเด็นที่3คือการใช้ข้อมูลนั้นคือเบอร์โทรข้อมูลส่วนตัว ของคนเหยื่อเนี่ยผ่านเทคโนโลยีการสื่อสารธุรกรรมออนไลน์นะคะซึ่งนี่แหละประเทศไทยก็เป็นฐานสำคัญในการส่งน้ำส่งไฟส่งเน็ตให้เขาเนี่ยนะคะและประเด็นที่4ก็คือการฟอกเงินแปรสภาพเงินที่ได้จากการหลอกลวงเนี่ยมาอยู่ในรูปของดิจิทัลหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ตามนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยประเทศไทยก็เป็นฐานฉะนั้นวงกรอาชญากรรมเหล่านี้เนี่ยมันต้องได้รับการเอื้ออยู่4ข้อเมื่อกี้4ข้อที่เขาทำให้เขาดำเนินการได้แล้วจุดเอื้ออีก4ข้อก็คืออำนาจอิทธิพลและของนักการเมืองและข้าราชการไทยในระดับท้องถิ่นและระดับชาติอันนี้เนี่ยให้การคุ้มครองผ่านระบบส่วยแล้วก็สินบนนะคะ
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ระบอบอธิปไตยแยกส่วนที่ตอนนี้เนี่ยรัฐบาลพม่าส่วนกลางเนี่ยคือไม่มีอำนาจคือชนกลุ่มน้อยเนี่ยคุมพื้นที่เกือบทั้งหมดนะคะ
ครับ อืม
ฉะนั้นเนี่ยอันนี้เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับบ้านป่าเมืองเถื่อนนั่นเองนะคะซึ่งกลุ่มพวกนี้เนี่ยจัดการกันเองแล้วก็ประเด็นที่3ก็คือการสนับสนุนการเติบโตเนี่ยมาจาก
อืม อืม
ภาคธุรกิจและรัฐท้องถิ่นในแม่สอดอันนี้ก็ได้ประโยชน์เต็มๆนะคะแล้วก็เกื้อหนุนให้พวกนี้เนี่ยเดินหน้าต่อไปได้และที่สำคัญก็คือต้องพึ่งการทำงานของรัฐไทยที่หย่อนยานทั้งอ่อนแอด้านกฎหมายนโยบายมาตรการต่างๆไม่มีแผนมุ่งเป้าที่ชัดเจนครอบคลุมและเป็นระบบทำให้พวกนี้มันเติบโตได้ฉะนั้นข้อเสนอของศาสตราจารย์ปิ่นแก้วเหลืองอร่ามศรีเนี่ยจากมช.
อืม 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 อืม
นะคะอาจารย์บอกว่าไทยต้องทำอะไรคือในแง่องค์กรเนี่ยต้องมีคณะกรรมการเฉพาะที่มี
ครับ
mission ในการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชัดเจนและเป็นระบบบูรณาการทุกหน่วยไม่ใช่แค่เพียงฝากความหวังไว้ที่ตำรวจไซเบอร์แต่กองทัพก็ควรต้องมีบทบาทเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความมั่นคงชายแดนนะคะที่ผ่านมาก็ไม่เห็นว่ากองทัพไทยมียุทธศาสตร์เรื่องนี้อย่างเป็นระบบนะคะรวมทั้งทำให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยฉวยใช้โอกาสจากพรมแดนเราก็ไม่ได้เห็นเรื่องการจัดการเรื่องนี้อย่างเป็นระบบ นะคะประเด็นที่2คือการปฏิรูปกฎหมายมาตรการควบคุมทำให้เกิดการลงโทษความรับผิดชอบอัตราที่สูงกว่าแรงจูงใจด้านการเงินที่พวกนี้ได้
อืม
ซึ่งประสิทธิภาพของประเทศอื่นๆแสดงให้เห็นกันแล้วขนาดจีนยังมีมาตรการเชิงรุกเลยธนาคารต้องรับผิดชอบบริษัทโทรคมนาคมสิงคโปร์นี่ชัดเจนมากแต่ประเทศไทยบอกว่าจะออกพรก.จนถึงบัดนี้ยังไม่เห็นเลยนะคะ
อืม ครับ อืม
แล้วก็เรื่องการตัดวงจรอาชญากรรมทั้ง4ประเภทอย่างที่บอกเนี่ยไม่ว่าจะเป็น labor recruitment illegal data marketing นะคะ scamming แล้วก็ money laundering การที่มาฟอกเงินเนี่ยนะคะรัฐต้องแสดงให้ประชาชนเห็นความจริงใจในการทำลายวงจรการค้ามนุษย์อย่างแท้จริงกล้าที่จะกวาดล้างแล้วก็ทำลายกลุ่มผลประโยชน์ที่จริงๆมันก็อยู่ในรัฐหรืออยู่ในหน่วยงานรัฐเองนั่นแหละนะคะแล้วก็ต้องตัดตอนกระบวนการการนำพาสแกมเมอร์แรงงานสแกมเมอร์เนี่ยข้ามแดนซึ่งนี่ก็ต้องเริ่มจากการปราบปรามอิทธิพลส่วยค้ามนุษย์ในไทยสร้างความมั่นคงชายแดนนะคะซึ่งตรงนี้แหละค่ะอย่าง
ครับ อืม
checkpoint หรือว่าด่านของเราเนี่ยที่เส้นทางแม่สอด2แห่งเนี่ยเคยทำหน้าที่สกรีนคนเข้าออกจริงๆจังๆหรือเปล่าหรือเป็นแค่แบบ
อืม
ให้ผ่านไปเท่านั้นเองนะคะบางทีแทบไม่ต้องใช้
อืม อืม
เส้นช่องทางธรรมชาติด้วยซ้ำไปหรือการประกาศให้แม่สอดเป็นพื้นที่สีแดงเนี่ยเป็นเขตเศรษฐกิจเป็นเขตพิเศษในการปราบปรามอาชญากรรม
อืม
ข้ามชาตินะคะซึ่งการประกาศเฉยๆเนี่ยมันไม่มีผลนะคะแต่มันต้องมีความจริงจังมีมาตรการเชิงรุกต่างประสานเขาไปว่าหากคุณยังทำอย่างนี้อยู่มันจะอยู่ไม่ได้เพราะคุณจะถูกสังคมโลกประณามแล้วก็โจมตีซึ่งตรงนี้เนี่ยไทยเนี่ยทำได้หรือไม่ได้เราต้องทำเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะเสียหายมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆอย่างผู้เชี่ยวชาญในสหรัฐอเมริกาที่มองเรื่องนี้เขาบอกเหมือนกันนะคะว่าถ้าไม่ทำเนี่ยไทยก็จะเสียหายเรื่อยๆโดยเฉพาะการที่เราจะชูเรื่องการท่องเที่ยวหรือการลงทุนเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยค่ะและนี่ก็เป็นประเด็น
อืม ครับ อืม อาจารย์ยังพูดถึง Entertainment Complex ด้วยนี่ฮะคุณกนิกา
เช่นค่ะ ใช่ค่ะ
<laughs> พี่ว่า
ซึ่งอาจารย์บอกเลย
ใช้คำว่าอะไรนะฝันหวานเนาะ
ใช่อาจารย์บอกว่าฝันหวานนะเรื่อง
เดี๋ยว
Entertainment Complex เนี่ยเพราะว่าในสมัยที่กลุ่มจีนเทาเสนอเรื่องชเวโกโกเนี่ยไอเดียเนี่ยก็ตื่นตาตื่นใจ
อืม ครับ
นะคะก็บอกว่าจะสร้างชเวโกโกให้เป็น Entertainment Complex KK Park นี่แหละนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ากลุ่มทุนนี้เนี่ยก็มาสร้างฝันหวานในคณะกรรมาธิการสมัย
ครับ
วุฒิในสมัยสภานิติบัญญัติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยรัฐบาลตอนนั้นด้วยนะคะก็เป็น Entertainment Complex เหมือนกันนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือการฟอกเงิน
อืม ครับ
การใช้จุดนี้เป็นการฟอกเงินนั่นเองนะคะ
ในส่วนของรัฐสภาเมื่อวานนี้ก็มีการยกเรื่องนี้ขึ้นมากล่าวกันเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสส
ค่ะ
คุณกนวีสืบแสงนะฮะพรรคเป็นธรรม คุณชุติพงศ์พิภพภิญโญพรรคประชาชนจังหวัดระยองและคุณรังสิมันต์โรมนะครับสสพรรคประชาชนก็ดูไปที่เรื่องของ ฟรีวีซ่านี่แหละครับและกลไกอะไรต่างๆที่ไปเอื้อให้กับกลุ่มทุนต่างๆแล้วก็คนที่เข้ามาแก๊งอาชญากรกระบวนการต่างๆทำให้เราสูญเสียนะครับน่าจะผลักดันเรื่องนี้เป็นภาวะแห่งชาติแล้วก็คุณรังสิมันต์โรมก็เปรียบเทียบว่าเราเป็นเอเย่นเลยนะฮะให้พวกเหล่านี้มาทำงานกันผมว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าจะมุ่งเน้นด้วยก็คือการทูตเนาะเพราะจีนเนี่ยเขาก็หาก
ค่ะ อืม
ประชาชนของเขาเป็นเหยื่อแล้วเขาก็น่าจะมีส่วนร่วมด้วยนะครับในการผลักดันอย่างจริงๆจังๆและล่าสุดนี้รัฐบาลจีนก็เพิ่งบอกว่าจะทำทุกวิถีทางนะครับช่วยเหลือพลเมืองที่เป็นเหยื่อหลอกล่อถูกหลอกให้ไปเป็นเหยื่อของสแกมเมอร์ในต่างแดนนะครับนี่น่าเป็นยุทธศาสตร์หนึ่งที่รัฐบาลก็อย่าเพิ่งฝันหวานอย่างที่อาจารย์ปิ่นแก้วบอกเลย
อือฮึ
ทำเรื่องนี้ให้มันดีซะก่อนนะครับและ Entertainment Complex จะว่ายังไงก็ค่อยๆจัดเรียงจัดวางให้มันเหมาะสมนะครับ
ค่ะ